เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ในขณะที่ล่าสุดนะคะทางสวนดุสิตโพลเผยผลสำรวจในหัวข้อการปรับคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์2ในสายตาประชาชนโดยสำรวจจากประชาชนทั่วประเทศพบว่าประชาชนร้อยละ 37.50 เชื่อว่าการปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้คงจะแก้ไขปัญหาการทำงานให้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นส่วนร้อยละ 22.32 ระบุว่าคงต้องดูผลงานกันอีกสักระยะ ขณะที่ร้อยละ 20.54 ระบุว่าเป็นเรื่องปกติเพราะไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนเข้ามาบริหารบ้านเมืองได้สักระยะก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีและร้อยละ 19.64 ระบุว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณเอื้อประโยชน์แก่พวกพ้อง นอกจากนี้ยังมี 10 อันดับรัฐมนตรีที่ปรับใหม่ที่ถูกใจประชาชนมากที่สุดค่ะ อันดับที่ 1 พลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีร้อยละ 80.13 อันดับที่ 2 นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร้อยละ 78.65 อันดับที่ 3 พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร้อยละ 77.59 อันดับที่ 4 หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมร้อยละ 76.96 อันดับที่ 5 นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร้อยละ 74 อันดับที่ 6 นายสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร้อยละ 73.78 อันดับที่ 7 นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร้อยละ 70.40 อันดับที่ 8 นายอารักษ์ชนทานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานร้อยละ 69.56 อันดับที่ 10 ขออภัยค่ะอันดับที่ 9 นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมร้อยละ 68.08 และอันดับที่ 10 นะคะนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมร้อยละ 67.44 ส่วนผลดีจากการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นพบว่าการปรับคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์2เป็นการเปิดโอกาสให้คนใหม่ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานที่ร้อยละ 47.31 ทำให้รัฐบาลมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นแก้ปัญหาดีขึ้นร้อยละ 40.86 และประชาชนคิดว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนช่วยลดความกดดันอยู่ที่ร้อยละ 11.83 ด้านสำนักวิจัยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ ABAC Poll นะคะเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องสาธารณชนคิดอย่างไรต่อประเด็นร้อนทางการเมืองและการยึดอำนาจ พบว่าร้อยละ 54.5 มองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะนำมาซึ่งความขัดแย้งรองลงมาที่ร้อยละ 51.9 การแก้กฎหมายที่เกี่ยวกับสถาบันและร้อยละ 49.6 เรื่องการช่วยเหลือพวกพ้องนักการเมืองญาติพี่น้องของคนในรัฐบาล และพร้อมกันนี้กลุ่มตัวอย่างยังระบุด้วยว่าในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมานั้นยังไม่เห็นผลงานในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลถึงร้อยละ 80.1 รองลงมาคือการแก้ปัญหาความแตกแยกของคนในชาติร้อยละ 75.2 ส่วนผลงานที่เด่นชัดของรัฐบาลคือการปราบปรามยาเสพติดอยู่ที่ร้อยละ 76.3 ค่ะ ทางนี้นะคะประชาชนยังได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยหากจะมีการยึดอำนาจปฏิวัติรัฐบาลถึงร้อยละ 94.6 แต่เมื่อถามต่อว่าจะออกมาคัดค้านการยึดอำนาจหรือไม่ร้อยละ 21.1 ระบุว่าต่อต้านร้อยละ 52.7 ไม่ต่อต้านและร้อยละ 26.2 ไม่แสดงความคิดเห็นค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับประเด็นของการปฏิวัติยึดอำนาจที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาในช่วงนี้มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างกว้างขวางค่ะ โดยทางด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าส่วนตัวไม่เห็นด้วยที่มีกลุ่มคนออกมาเรียกร้องให้ทหารออกมาปฏิวัติเพราะสวนทางกันกับทางเดินของประเทศไม่ควรเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงนอกระบบรัฐธรรมนูญ การไม่พอใจรัฐบาลเป็นเรื่องความเห็นที่แตกต่างกันได้หากไม่พอใจการบริหารงานรัฐบาลควรใช้กลไกระบบดำเนินการซึ่งมีช่องทางตามรัฐธรรมนูญดำเนินการอยู่ ทางด้านนายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวถึงกระแสการปฏิวัติว่าเงื่อนไขทั้งหมดอยู่ที่รัฐบาลฝ่ายเดียวว่าจะเดินเข้าไปในวงอุบาทหรือไม่ดังนั้นรัฐบาลต้องไม่ไปแตะต้อง3เรื่องคือรัฐธรรมนูญประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพระราชบัญญัติกลาโหมทุกอย่างก็เรียบร้อยแต่ถ้าหากรัฐบาลก้าวล่วงในเรื่องที่อาจนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารก็ต้องรับผิดชอบ อย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ประธานมูลนิธิโรงเรียนเตรียมทหารเปิดเผยว่าพอใจกับบทบาทของกองทัพต่อการออกมาปกป้องสถาบันแต่หากการหมิ่นสถาบันยังมีมากจนเกินไปทหารอาจจะออกมาปฏิวัติแน่นอน โดยพลเอกบุญเลิศเชื่อว่าจะต้องมีและอยากให้ทหารออกมาปฏิวัติด้วยหากสถานการณ์มีความจำเป็นเพื่อปกป้องสถาบัน แต่อย่างไรก็ตามกับกระแสข่าวการปฏิวัติที่เกิดขึ้นเกิดมาจากการปรับเปลี่ยนตัวพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเปลี่ยนเอาพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทน ซึ่งก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงยุทธศาสตร์ต่อไปของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่เลือกที่จะปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อเข้ามาจัดการในเรื่องของพระราชบัญญัติกลาโหมและล้างบางกองทัพ ขณะที่พลอากาศเอกสุกำพลจะกล่าวภายหลังได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งโดยยืนยันว่าจะไม่ล้างบางกองทัพเพราะกองทัพกับกระทรวงกลาโหมยืนอยู่ข้างเดียวกันก็ทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างกองทัพกับรัฐบาลลดน้อยลง
No conclusion.
ก็เป็นหน้าที่เนี่ยนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ไป ก็ต้องไปนะฮะท่านเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรอยู่ที่ไหนก็ได้นะฮะ ความเหมาะสมนั้นก็อยู่ที่ว่าท่านคงดูแล้วว่าผมเหมาะสม ให้ไปอยู่นั่นท่านไว้วางใจอยู่นั่นก็ไปอยู่นะครับ ส่วนเรื่องที่ชอบถามกันมากเรื่องที่ไปอยู่กลาโหมว่า ผมจะไปอยู่อย่างนี้ ไปมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คงที่กลาโหมคงไม่มีอะไรหรอกครับก็เป็นพี่น้องนั้นทางทหารนะพูดง่ายๆนะถ้าพูดรู้เรื่องพูดง่ายนะครับเพราะเราก็ เป็นรุ่นพี่เขาด้วย นะฮะ แล้วผมเป็นคนมีเหตุมีผล ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีเหตุมีผลนะครับผมก็ พูดด้วยเหตุผลได้ ข้อเท็จจริงนะฮะเราคงคุยกันได้ทำงานก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
สำหรับพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์เกิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2494 เป็นบุตรของนาวาอากาศเอกสุวัฒน์สุวรรณทัศน์กับนางราตรีสุวรรณทัศน์จบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่ 4 โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 10 โรงเรียนนายเรืออากาศรุ่นที่ 17 โรงเรียนนายทหารชั้นผู้บังคับฝูงรุ่นที่ 45 โรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศรุ่นที่ 29 วิทยาลัยการกองทัพขออภัยค่ะวิทยาลัยการทัพอากาศรุ่นที่ 29 วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 46 โดยพลอากาศเอกสุกำพลผ่านหน้าที่และการรับตำแหน่งสำคัญต่างๆ เช่นเจ้ากรมยุทธการทหารอากาศ ผู้ช่วยเสนาธิการทหารอากาศฝ่ายยุทธการ รองเสนาธิการทหารอากาศ เสนาธิการทหารอากาศ และผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศ โดยพลอากาศเอกสุกำพลนั้นเป็นบุคคลที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่นั้นได้วางตัวจะให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศด้วยเหตุผลว่าเป็นเพื่อนนักเรียนร่วมรุ่นโรงเรียนเตรียมทหารด้วยกันมา แต่ทว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 แล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนสายการบังคับบัญชาในกองทัพใหม่ ทำให้ทางนายทหารรุ่นเตรียมทหาร 10 หลายคนต้องหลุดจากตำแหน่งคุมกำลังพล ในส่วนของพลอากาศเอกสุกำพลก็ได้รับการปรับเปลี่ยนให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศในปี 2550 และปรับเปลี่ยนเป็นจเรทหารทั่วไปในปี 2551 ซึ่งในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะก็มีหลายฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าสาเหตุดังกล่าวนั้นอาจเป็นสาเหตุทำให้พลอากาศเอกสุกำพลไม่พอใจกองทัพเสียเท่าไหร่ ในขณะที่ทางด้านของกองทัพพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ออกมายืนยันนะคะว่ากองทัพไม่ได้มีปัญหาที่ใครจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
การตั้งรัฐมนตรีกลาโหมนี่ควรจะต้องถามเหล่าทัพด้วยไหมคะว่าจะเอาใครยังไง
เราเขาข้างบนเป็นรัฐบาลเป็นนายก็ต้องเป็นคนตั้งเดี๋ยวไม่ใช่ถามเรา
ควรจะ แต่ว่าในฐานะที่ต้องปรองดองหรือว่าทำงานด้วยกันนะควรจะต้องถามหน่อยไหมคะ
ครับ คำถามว่าต้องปรองดองแต่ตอนนี้ใครทะเลาะใครคำถามถามเล็กก่อนตอนนี้ใครทะเลาะใคร
ค่ะ ก็เหมือนว่าท่านสุกำพลกับทางฐานอากาศกับอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหากันอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่เห็นมีเพราะว่าตอนที่ท่านทำเรื่องกระทรวง ตอนสปร
ค่ะ
เราก็ทำงานกับท่านซึ่งท่านก็เป็นท่านที่มีประสิทธิภาพมีการตัดสินใจที่เหมาะสมเลยใช่ไหมอันนี้พูดถึงตอนที่เราทำงานด้วยกันตรงนั้นนะครับ ถูกไหมครับแต่เหนือกว่านี้ก็ตอบไม่ได้ไงคือหมายว่ามันไม่ใช่กิจที่จะต้องตอบ
แสดงว่า
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยันว่ากองทัพสามารถพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ได้ในทุกเรื่องและไม่มีข้อขัดแย้งกันแต่อย่างใดอีกทั้งไม่คิดว่าจะมีการล้างบางกองทัพพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่มีการปฏิวัติอย่างแน่นอน
เราต้องทักเองไหมคะว่าจะมีการปฏิวัติขึ้นมาอีกครั้งอะค่ะจากรัฐมนตรีคนนี้ค่ะเพราะว่าทหารไม่พอใจอะค่ะ
ฐานที่ไหนอะ
หมายถึงว่าเหล่าทัพไม่พอใจรัฐมนตรีอะ
ไหนเราอะไรล่ะเราทัพอะไรเราไหน
ทั้งทบทรทออะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมพูดอยู่นี่ไงล่ะผมจะไปเฉยๆผมจะไปเกี่ยวข้องอะไรผมก็ทำหน้าที่ของผมใครจะปฏิวัติล่ะยังไม่มีมั้ง หรือสื่อตาลจะปฏิวัติหรือเปล่าล่ะ
เห็นเขามองกันว่าวันช่วงเมษาจะมี
อ๋อเหรอบอกด้วยแล้วกันเมื่อไหร่เกิดอะ
ก็ต้องจับตามองกันนะคะถึงกระแสปฏิวัติที่เกิดขึ้นซึ่งจะต้องพิจารณาร่วมกันถึงความเป็นไปได้ว่าการปฏิวัตินั้นจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนค่ะเมื่อทุกเหล่าทัพต่างก็ออกมายืนยันนะคะว่ายังสามารถทำงานร่วมกันได้โดยไม่มีข้อขัดแย้งแต่อย่างใดช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก